สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อแล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะจัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์คุณแม่นะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่องพายบุญหลายจ่อยนะคะอันนี้คุณพ่อไป ตัดอ้อยมาค่ะ ฝนก็ตก ครับขอบคุณครับพ่อก็ดีเอาขอบคุณครับละละ ขอบคุณครับละละ ฝนก็ตกครับผมหยุดนะคะวันนี้ <laughs> ได้ที่นอนใหม่ฮะขอบคุณนะคะ แม่ๆทุกคนนะคะที่ สนับสนุนนะคะที่นอนใหม่นะคะ แล้วก็แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านตั้งแต่ โครงการนะคะทำบ้านให้น้องบุญหลายจ่อยเนาะแล้วก็ ค่าอาหารแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลย ที่คอยสนับสนุนที่คอย support นะคะ ครอบครัวน้องบุญหลายจ่อยเรา มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็น้องเสือน้องสิงห์เนาะ ถ้าไม่ได้พ่อพ่อแม่แม่นะคะจ่อยก็คงจะอ่า ไม่ได้อยู่บ้านหลังใหญ่หลังโตขนาดนี้นะคะ ได้ที่นอนนุ่มๆค่ะ ลูกชายเราแบบว่า ทุกครั้งอ่ะ ก็จะเล่นเนาะ ตรงแถวที่เขานอนนี่จะเป็นหลุมหมดนะแต่เนี่ยเป็นคุณแม่เล่นแทน นี่ อ้อยกรอบนะคะที่อ่า แม่นางอ่าถ่ายให้ดูคลิปก่อนๆนะคะ ที่เราไป เมาทั้งหมดของเขามาเนาะ นี่นี่นี่ โอ้ยหมั่นไส้ อยากตีเด็กน้อย ถามว่าฝนสาดถึงไหมสาดถึงนะคะแม่นางนั่งอยู่ น่าจะกลางๆอ่ะก็ ฝนก็สาดแม่นางเครียดเลย อ๋อมันจะเข้าเข้าฝั่งทิศตะวันตกเนาะฝนจะสาดเข้ามาฝั่งเนี้ย ดูดูแววตา นี่อีพ่อไปเอาหญ้าอันนี้มาให้ด้วย เอามาให้ลูกชายโดยเฉพาะครับ นี่ ก็คือเราอ่ะ เขาเรียกอะไร ธรรมดาถ้าเขาเรียกอะไรนะ ถ้าอย่างเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างอื่นๆเนี่ย ก็จะ ถ้าฝนตกก็จะพากันอยู่แต่ในบ้านเนาะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรเงี้ย ก็จะกินฟางกินอะไรไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นถ้าเราเลี้ยงช้างเงี้ยก็คือฝนตกแค่ไหนเราก็ต้อง เอ่อตากฝนออกไปเพื่อที่จะไปหาอาหารหาหญ้าหาอ้อยให้เขานะคะ หันตูดมานี่ไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยลูกชายเรา ดูคุณแม่เล่นแทนนะแทนที่จะเป็นคุณลูกนะเล่น อีแม่เราเล่นแทนนะคะตรงอีแม่เป็นวงเบ้อเร่อเลย เกิดลูกชายเราอะเป็นคนที่ชอบ เขาเรียกอะไรอะชอบเล่นดิน เมื่อคืนไม่ไม่ไม่เล่นนะแต่แม่เราเล่นนะตรงเนี้ยเป็นหลุมเลย อันนี้ก็ของพี่สีตา หลุมนี้ของพี่สีตา แต่ไม่มีของจ่อยนะฮะ ไม่มีของลูกชายเราเลย ค่อนข้างที่จะเห่อเอ่อที่นอนใหม่มากเลย ถ้าเกิดว่าอ่า เหยียบไปเหยียบมาก็น่าจะแบบลงลงเยอะพอสมควรเนาะ ก็อาจจะมีแบบว่า เอาลงอีกอยู่ นี่ อือหือ อร่อยครับผมตัดมาแบบสดๆใหม่ๆครับ เพิ่งลงจากเครื่องครับโอ้ไม่ลงจากรถ <laughs> นี่ ฮักก็ เออ แต่ที่นอนใหม่รู้สึกว่าลูกชายเราเอ่อจะสูงขึ้นนะคะ <laughs> รู้สึกว่าลูกชายเราจะสูงขึ้นนะได้ที่นอนใหม่ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เอ่อ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเนาะช่องพายบุญหลายจ่อยเรานะคะ ไม่ข้ามโฆษณานะ ทำให้ลูกชายเราเนี่ยค่ะ มี อะไรอร่อยๆกินตลอดนะคะขอบคุณมากๆเลย ดูท่ายืนกินแหมหน้าตีตูดมากเลย เขาเรียกอะไร หุ่นเขาเริ่มไม่ละเขาไม่ออกข้างๆเนาะเขาแบบ เป็นช้างตัวผู้แล้วหุ่นเขาจะเหมือนกับเรียวๆสูงๆขึ้นอะไรเงี้ย โอ้โหฝน มาเรื่อยๆค่ะฝน พายุเข้าเนาะ แต่เมื่อวานก็โชคดีอยู่ ที่เขาเรียกอะไรอะ มาไปปลอยไม่ไม่ไม่ได้เทเลยอะ หนูไม่ได้อู้งานนะครับ <laughs> แค่วันนี้ฝนตกไปไม่ได้ครับ เพราะว่าที่ผูกเนี่ยแฉะมากค่ะ อีพ่อแล้ว พอดี เราลงดินใหม่แล้ว ดินมันเขาเรียกอะไร ดินมันมัน มันแฉะ มันหล่ม รถเข้าไม่ได้ต้อง ลงจากรถแล้วก็ใช้ รถเข็นลากมาอีกทีนึง ตัดมาให้รถกระบะหนึ่ง อยากกินครับ ไอ้ที่อยู่ตรงนี้ผมไม่อยากกินแล้วครับ <laughs> ผมอยากกินอันที่พ่อลากมาเมื่อกี้ครับ ก็ได้ต้นสับปะรดเนาะมาจากบ้านนะ พี่อุ้มบุญ พ่ออู๊ดบอกมี เอฟ ซี ใจดี สั่งมาแจกให้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็มีหญ้าเนาะมีสับปะรดมีหญ้าที่เราปลูกไว้แล้วก็ มีอ้อยของ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาแล้ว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  นี่ ฝากด้วยแล้วกันนะคะโครงการทำคอกให้น้องหลายจ่อยเราเนาะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนด้วยนะคะก็ เอ่อตอนนี้ก็ไปได้แล้วสักประมาณสัก สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ ฝากด้วยละกันนะคะ ก็เหลือเยอะพอสมควรเนาะ เพราะว่าอ่านี่ก็ คอกของน้องก็เป็นคอกที่ใหญ่ที่กว้างก็ปาเข้าไปก็ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ปาไปหกหลักนะ
ตอนนี้แม่นางก็แบบขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่เอ่อทยอยสะสมให้ลูกชายมาเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณมากๆเลย ก็คืออ่าเต็มเมื่อไหร่ เต็มเมื่อไหร่ พร้อมที่จะเดินอ่าเครื่องเมื่อนั้นนะคะพร้อมที่จะทำเมื่อนั้นเลย ตอนนี้ก็คือเรายังมันยังไม่เต็มก็ยังไม่ได้ทำเนาะถ้าเกิดว่าช่วงนี้หน้าฝนด้วย ถ้าทำแบบค้างๆคาๆก็คือกลัวแบบ อ่าเหล็กมันขึ้นสนิม ก็อยากจะได้แบบเราอยากได้อยากเต็มแล้วก็เราก็จะได้ทำเลยอะไรเงี้ยค่ะ จะได้อ่า ทำการทาสีทำหลายๆอย่างน้องๆจะได้แบบมันจะได้ไม่เป็นสนิมมันจะได้คงทนด้วย ตอนนี้ก็คือเอาดินลงก่อนทำที่นอนใหม่ให้น้องไปก่อน นี่ อร่อยครับอร่อย สำหรับพ่อพ่อแม่ท่านใดนะคะ ที่สนใจผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจบายบุญหลายจ่อยเนาะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์แม่นางนะคะเดี๋ยวแม่นางปักไปให้นะคะฝากด้วยแล้วกัน รักจ่อยเอ็นดูจ่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้ช่องพายบุญหลายจ่อยเรานะคะ แต่เราจะปล่อยให้ อ่า ลูกชายเรานะคะ กินอ้อยต่อเนาะ คุณพ่อ ไปขนอันนี้อยู่ ขนอ้อยขึ้นรถอยู่มีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ลำใหญ่ๆ ค่ะ ท่านใดที่อยากมาหาจ่อยนะคะ มาดูจ่อยนะคะ ก็ช่วงนี้คือหน้าฝนเนาะมาได้นะคะ ที่บ้านนะคะ มาหาได้ที่บ้านเนาะ ถ้าไม่เจอที่ลานแสดงก็มาหาจ่อยได้ที่บ้านนะคะ หาลูกชายเราได้ที่บ้านเลย ค่ะคุณพ่อคุณแม่ยินดีต้อนรับเสมอนะคะ ถ้าไม่ทราบเส้นทางไงก็ โทรถามได้นะคะ โทรสอบถามได้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ